ตัวเลขต้องห้ามประจำเดือนเกิด ทั้งหมด 12 เดือน จะเสริมเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและเรื่องของความรัก ตัวเลขไหนนะคะ ประจำเดือนเกิดไหนที่เป็นตัวเลขต้องห้าม ตั้งแต่เดือนมกราถึงธันวามาฟังกันนะคะ สำหรับคนที่เกิดเดือนมกราคม เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น กล้าคิดกล้าทำกล้าที่จะตัดสินใจ แต่บางครั้งก็อาจดื้อและยึดมั่นในความคิดของตัวเองมากเกินไป จนไม่ฟังใครนะคะ ตัวเลขต้องห้ามคือเลข 7 เพราะว่าเลข 7 เป็นตัวเลขที่เป็นพลังของความเหน็ดเหนื่อย ความยาก ความอดทน และอุปสรรค หากใช้เลขนี้บ่อยๆ จะทำให้ชีวิตต้องดิ้นรน ต้องฝ่าฟันสารพัดรูปแบบ และต้องมานั่งคอยแก้ไขปัญหาอยู่เสมอนะคะ จนบางครั้งอาจทำให้ท่านที่เกิดเดือนมกราคมเจอทางตันได้ง่าย ดังนั้นจึงควรที่จะหลีกเลี่ยง ไม่ว่าจะเป็นในเบอร์มือถือ รหัสต่างๆ หรือเลขบ้าน เลขรถนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา เพื่อช่วยลดความเครียดนะคะ ได้มากขึ้นค่ะ สำหรับนะคะท่านที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ท่านที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนไหว มีเสน่ห์นะคะ และมีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียแปลกใหม่เสมอๆ ตัวเลขต้องห้ามสำหรับท่านที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ก็คือเลข0เพราะเลข0คือพลังนะคะของความว่างเปล่า โดดเดี่ยวเดียวดาย และที่สำคัญขาดความมั่นคงค่ะ หากใช้เลขนี้นะคะมากเกินไป จะทำให้เป็นคนที่มีจิตใจสับสน ไม่แน่นอนในเส้นทางของชีวิตตัวเองค่ะ และมีแนวโน้มนะคะทำให้เหงาค่ะ แม้จะมีคนรอบข้างมากมายแค่ไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นนะคะ ควรเน้นเลขที่เสริมพลังในเรื่องของความอบอุ่นแทน เช่นเลข 2 หรือว่าเลข 6 ค่ะ จะดีมาก สำหรับท่านที่เกิดนะคะ เดือนมีนาคม ท่านที่เกิดเดือนมีนาคม จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ชอบช่วยเหลือผู้คน ใจดี มีเมตตา แต่ก็มักจะมีเรื่องของความรักนะคะ รักๆใคร่ๆที่ซับซ้อนสลับวุ่นวายไปหมด ตัวเลขต้องห้ามนะคะ ก็คือเลข 6 เพราะเลขนี้นะคะ จะช่วยเสริมเรื่องของพลังความรักแบบเข้มข้นมากเกินไป จนกลายเป็นปัญหานะคะ เรื่องของความรักที่ซับซ้อน หรือจะเจอคนที่เจ้าชู้ส่วนใหญ่ค่ะ จะทำให้เสียใจบ่อย ดังนั้นนะคะ ควรใช้เลขที่ดึงสติพลังนะคะ เช่นเลข 4 หรือเลข 1 แทนค่ะ จะช่วยให้เป็นคนที่มีจิตใจมั่นคง เข้มแข็ง แข็งแกร่งขึ้นค่ะ สำหรับนะคะท่านที่เกิดเดือนเมษายน คนที่เกิดเดือนเมษายนนะคะ มีความเป็นผู้นำสูงมาก กล้าคิด กล้าทำ กล้าที่จะตัดสินใจ แต่บางครั้งเป็นคนที่อารมณ์ร้อน ใจร้อน วู่วาม ขาดเหตุผล ตัวเลขต้องห้ามนะคะ ก็คือเลข 8 เพราะว่าเลขนี้จะเป็นตัวเลขที่ให้พลังของความพลิกผัน และอารมณ์รุนแรงใจร้อนขี้หงุดหงิดค่ะ อาจทำให้ชีวิตขึ้นขึ้นลงลง บริหารการเงินผิดพลาด ทำให้ใจร้อนมากและขาดสติ ควรใช้เลขนะคะ ที่เพิ่มความนิ่ง สมาธิและปรับสมดุล ได้แก่เลข 5 หรือเลข 2 เพื่อช่วยถ่วงพลังนะคะ จากที่มันหนักๆ ให้เบาบางลงค่ะ สำหรับนะคะท่านที่เกิดเดือนพฤษภาคมค่ะ ท่านที่เกิดเดือนพฤษภาคม จะเป็นคนที่มีความขยันนะคะ มีความอดทน มีระเบียบแบบแผน เป็นนักวางแผนที่ดีเยี่ยม ตัวเลขต้องห้ามค่ะสำหรับท่านที่เกิดเดือนพฤษภาคม ก็คือเลข 4 แม้ว่าเลข 4 นะคะ จะเป็นตัวเลขที่ดูเป็นระเบียบเก่งเรื่องของการเจรจานะคะ การค้าขายการสื่อสารต่างๆ แต่ในพลังลึกนั้น คือความจู้จี้จุกจิก ความวุ่นวายนะคะ รายละเอียดค่ะทำให้เกิดความเครียด คิดมาก วิตก กังวล ติดขัดนะคะ เรื่องของการงาน หรือเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆค่ะ ควรใช้เลข 9 นะคะ หรือเลข 5 เพื่อเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆนะคะ และเพิ่มโชคลาภในเรื่องของการเจรจาการสื่อสารการค้าขายต่างๆด้วย สำหรับท่านที่เกิดเดือนมิถุนายน ท่านที่เกิดเดือนมิถุนายนนะคะ เป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบดีเยี่ยม แก้ไขปัญหาได้เก่งมาก พูดเก่ง เป็นที่รักของคนรอบข้างนะคะ และคนทั่วไป ตัวเลขต้องห้ามค่ะสำหรับท่านที่เกิดเดือนมิถุนายน คือเลข 2 เพราะว่าเลข 2 จะทำให้ท่านที่เกิดเดือนนี้ เป็นคนที่รังเล ใจอ่อน ขี้สงสาร อ่อนไหวนะคะ ง่ายเกินไปทำให้เกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญมักจะถูกเอาเปรียบนะคะ ได้บ่อยมาก ดังนั้นนะคะ ท่านที่เกิดเดือนมิถุนายน จึงควรที่จะเลือกใช้เลข 1 หรือว่าเลข 9 เพื่อเพิ่มความมั่นใจนะคะ และเพิ่มวิสัยทัศน์ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดเดือนกรกฎาคม ท่านที่เกิดเดือนกรกฎาคม เป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้งนะคะ ชอบความมั่นคงและความปลอดภัยค่ะ ตัวเลขต้องห้ามคือเลข 9 ถึงแม้ว่าเลข 9 จะเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นตัวเลขที่ดีโดยภาพรวม แต่สำหรับท่านที่เกิดเดือนกรกฎาคมนะคะ เลข 9 ตัวนี้ทำให้คิดเยอะ คิดมาก ฟุ้งซ่านค่ะ และที่สำคัญนะคะทำให้จิตใจเนี่ยไม่มั่นคง อ่อนแอ รวนเรได้ง่าย และที่สำคัญวิตกกังวลกับอนาคตนะคะ หรือปัญหาเดิมๆมากเกินไป ดังนั้นจึงควรใช้เลขที่มีพลังปรับสมดุลนะคะ เช่นเลข 6 หรือว่าเลข 5 จะช่วยทำให้จิตใจสงบ มีสติปัญญา และนิ่งมากขึ้น โฟกัสนะคะ ปัจจุบันได้ดีมากขึ้นค่ะ สำหรับท่านที่เกิดเดือนสิงหาคมนะคะ ท่านที่เกิดเดือนสิงหาคมจะเป็นคนที่มีพลังความเป็นผู้นำสูงมาก มีความมั่นใจค่ะ ตัวเลขต้องห้ามคือเลข 5 เพราะว่าเลข 5 นี้นะคะทำให้คนที่เกิดเดือนนี้เป็นคนที่คิดเยอะคิดมากวอกแวก ตัดสินใจไม่เด็ดขาดนะคะ จนกลายเป็นคนลังเลมากเกินไปค่ะ หรือทำให้ยึดติดกับความคิดของตัวเองมากเกินไป ความคิดเดิมๆย้ำคิดย้ำทำค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จะทำให้เป็นคนที่ค่อนข้างดื้อรั้นและไม่ฟังใคร ตัวเลขที่ควรเสริมนะคะ ก็คือเลข 1 หรือเลข 8 เพื่อให้มีความเด็ดขาดและความมั่นคงมากขึ้นค่ะ สำหรับท่านที่เกิดเดือนกันยายนนะคะ ท่านที่เกิดเดือนกันยายน เป็นคนที่มีระบบระเบียบแบบแผนนะคะ ชอบวางแผนทุกอย่างล่วงหน้า และตัวเลขต้องห้ามก็คือเลข 1 เพราะว่าเลข 1 นะคะทำให้นะคะ มีอัตราตัวตนสูงขึ้นมาก กลายเป็นคนหัวแข็งหยิ่งในความคิดของตัวเอง จนขาดการประนีประนอมนะคะ ขาดความสัมพันธ์ที่ดี ควรใช้เลข 2 หรือเลข 4 นะคะ เพื่อเป็นตัวที่ช่วยเสริมในความนุ่มนวลและความร่วมมือกับผู้อื่นค่ะ สำหรับท่านที่เกิดเดือนตุลาคมนะคะ ท่านที่เกิดเดือนตุลาคม เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีมนุษยสัมพันธ์ดีมาก แต่ก็มีอารมณ์นะคะที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากขึ้นขึ้นลงลง โมโหร้าย ตัวเลขต้องห้ามนะคะสำหรับท่านที่เกิดเดือนตุลาคมก็คือเลข 3 เพราะว่าเลข 3 จะกระตุ้นนะคะ อารมณ์ร้อนใจร้อนวู่วาม ขาดสติขาดความยับยั้งชั่งใจค่ะ จนส่งผลนะคะ ให้ทะเลาะวิวาทกับคนใกล้ตัวบ่อยครั้งมาก ดังนั้นนะคะ จึงควรเสริมด้วยเลข 6 หรือเลข 2 เพื่อให้นะคะพลังใจอ่อนโยนและนิ่งเย็นขึ้นค่ะ สำหรับท่านที่เกิดนะคะ เดือนพฤศจิกายน เป็นคนที่มีความลึกซึ้ง นิ่ง สุขุมรอบคอบ แต่ภายในร้อนแรงมาก ตัวเลขต้องห้ามคือเลข 6 เพราะเลข 6 นะคะ จะดึงอารมณ์ความรักความผูกพัน เจ้าคิดเจ้าแค้นขึ้นมาค่ะ อาจทำให้ชีวิตรักมีปัญหานะคะ และเกิดปัญหาเรื้อรังด้วย ตัวเลขนะคะที่ควรใช้คือเลข 3 หรือเลข 7 เพื่อปลดปล่อยพลังอารมณ์นะคะ ให้เบาบางลงค่ะสำหรับท่านที่เกิดเดือนธันวาคมนะคะ ท่านที่เกิดเดือนธันวาคม เป็นคนที่มีความคิดกว้างไกล ใจกว้าง แต่รู้สึกโดดเดี่ยวค่ะ ตัวเลขต้องห้ามคือเลข 0 เพราะเลขนี้จะทำให้เกิดพลังของความว่างเปล่า และทำให้รู้สึกโดดเดี่ยว แม้มีคนรอบข้างนะคะ ข้างกายมากมาย ชีวิตนะคะ มักเจอช่วงเวลาที่สับสนและหลงทางเสมอ ควรใช้เลข 9 หรือเลข 6 เพื่อช่วยเสริมเรื่องของพลังด้านจิตใจ และเพิ่มนะคะ แรงสนับสนุนจากคนรอบตัวค่ะ